ให้เว้นระยะห่างพอสมควร อย่าแตกแถวเดินดูมองคนข้างหน้า ห่างพอสมควรเอาพอสมควรเว้นห่างหลายโพดบรรพตบุรัตเนาะ
ยังมาพูดทางหน้าอยู่มาแตกแถว
อย่าแตกแถวนะครับอย่าแตกแถว
พยายามจับขาผ้าใส่
สวยถ่ายรูปได้สวย
ยังเป็นเว้นว่างให้มันงามเนี่ยมันห่าง ก็ต้องไปดินแต่ดินบ้านที่พ้นน่ะดินมัน เนี่ยคนหลายได้บาทนี่ดินบ้าน บ้านทุกได้
เงินเสียไว้เพื่อไว้มันบ่
แล้วมีเงิน
นะโมนะโมไปพระเจ้าบ้านด้วยกัน นะโมไปพุทโธก็ได้นะโมตัสสะไปก็ได้ ได้เดี๋ยวนี้ละ ถูกต้องแต่ว่ายังไม่เป็นระยะอยู่ลูก ผู้บ่มีเฮตีงกาว่าแม่นหุ่นยางบาทนี่ <laughs> เอาไปลูกไปอันนี้เยอะข้อมูลนะอยู่สุดท้ายเยอะข้อมูลนะ อาเทเลย
ประมาณเลย เราบ่ได้กินแล้วกินแล้วมันอิ่มเนี่ยแต่น้ำมันอิ่มเนี่ย แต่น้ำมันอิ่มเนี่ย ตักเอา
เออวางเสื้อบ้านทั้งนั้นแบ่งไว้
ฝ่ายโลก ขอการพูดอะไรก็ได้แต่วันนี้วัดครับ แนวกิน
นี่นะครับนี่นะตัวตึงนะครับตัวตึง
แนวสั่ง เออ ผู้ละคนผู้ละเน่นผู้ยางลูกอุ้มเอาขนมบาทนี้ตายเกือบบาทนี้ไม่ได้ซื้อเอาซื้อบ้านครับเอาไว้ก็มาอันละกันเอาไว้สั่งแรงบ่นี่เนาะ เพื่อนเห็นขนมหลายเด้ขนมหลายเด้ออยู่ทางพี่เด้อ บอกแค่ขนม ไข่ทอดไข่เหลือไข่ดาวยี่เมา อาหารใส่บาตรแล้วมันจะผสมกันเด้
มาส่งเชื่อ
เอามาทำทีเด้อหลายเด้อขนมนมเนยแม่นเบิ
อันเดียวกันอันนี้อันเดียวกันอันเดียวกัน
ดของหวาน
เบิ่งได้อยู่แต่ว่า
นี่จ้อย
อืม
ค่อยๆเชื่อเด้อ
ยี่เมาเชื่อบาทกัน จะได้ไปเลยยี่เมา
โย่หาไก่ เอาโบ้ง
ฮะครับ
ไปค่อยๆไป มีสติมีสติ
ประมาณนี้
<laughs> แม้แต่ตักก็ยังไม่เป็น หลวงพี่มหาจะบอกพระพี่เลี้ยง
อันนี้อันเดียวกันเนี่ยอันนี้เดียวกันอันนี้เดียวกัน
ไป
สันเนื้อเมิดเด้ไปนะสันให้หมดเด้
สารทั้งหมดแล้ว ข้าว่าพุทธเจ้าสารอิ่มมาแล้ว ตักเอาลูกตักเอาจะได้ไปเลยตักเอาจะได้ยุของหวานเนี่ยเชื่อบ้านเนี่ยมันจะอายงานให้มันเพื่อไปช่วยบ้างเอสเลอร์นอ เอสเลอร์เด้บาทนี้ได้แต่ขนมเอาเสื้อบาทให้แล้ว วางไว้สิเลย มาเอาอีไม่ได้รอบเดียวนะครับรอบเดียวอยากได้อะไรก็ตั้งใจหยิบเอาเลย
เอามา
จะได้มาหมาเอามาหมาก็ได้เอาไว้กินแมลงไม่มีแม้นให้เอาไว้สั่นแมลงไม่จะสั่นไม่ได้ได้ถือสิทธิละ อย่าลักสั่นได้ เอามาหมาก็ได้บ่ได้ แต่ว่าสั่นก่อนเทนเด้อดูเด้อ มาขอ